ช่วงมาม่าฮาหลังฉาก
เอาละ ใครจะเชื่อพี่หรือไม่เชื่อพี่นะแต่พี่เชื่อตัวเอง ฝันดีเมื่อคืน
พี่ฝันตรงหลายหลายครั้งแล้วผมผมจำได้
ไอคนที่เชื่อเก็บไว้ในใจสิบหกที่หัวออกใช่ไหม
ออกวันนี้ด้วยอ่ะ
กะไม่รวยมากหรอก ดังๆพอสัก ห้าร้อยหนึ่งสอง
ฮัลโหล
ฝันว่ากินถั่วแล้ว
แล้วเกี่ยวอะไรกันหนึ่งสอง
จ้า
พอกินปั๊บเดี๋ยวแล้วใครเอาให้รู้ป่ะพี่ถั่วแล้ว พี่ถั่วแล้วเอาถั่วแล้วมาให้พี่กินถั่วแล้ว
ได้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 เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
หนึ่งสอง
โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวมานะแป๊บเดียว
เฮ้ยรอรอรอ
ฮะ
อ่ะคุณป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอะไรนะ
ด้วยกันด้วยนะ
ผมด้วยเลยผมด้วยเลย
เออแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเอาเอาหัวก่อนหนึ่งสองคู่นึง
อ๋อโอเคโอเคอ่าจะจะเอาไปโคส้มเช้งแล้วกันเปิดใช่ไหมวันนี้เปิด
ผมด้วยพี่น้อง
คน
น้ำหมดเลยนะ
โอเค
มาคนนึง สังเกตพี่ถั่วแระมาคนนึงพี่ถั่วแระเอาถั่วแระมาให้พี่กินถั่วแล้ว
นั่นไง
พี่เอาถั่วแระมาให้ให้พี่กินถั่วแล้ว
มันก็น่าเออนั่นไง
สอง
จะฟังหวยไหมเหรอ
โอ้ยคนละช่อง
คนละช่อง ศูนย์สองเก้าศูนย์หนึ่งสองสอง
โอ้ยไม่โทรหรอก
ไม่โทร
บ้าเปล่า
ตื่นเต้น
ต่อไป จะเป็นการ
ใจหายนี่ก็บอกหวย
รัฐบาล
มาแล้ว
งวดประจำวันที่
สองสองตัวสอง
รางวัลเลขท้ายสองตัวใช้ภาชนะวงล้อหลักที่หนึ่ง
เอาใช้วงล้อหลักที่หนึ่งด้วย
และวงล้อหลักที่สอง
วงล้อหลักที่สอง
ขนาดวงล้อยังตรงเลย
ยังตรงเลยอ่ะ
เลขที่ออก
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งแล้วเอาแล้ว
สอง
สอง
ถั่วและนำโชค
ขนลุกเลย
พี่และมาพี่และเอาถั่วและมาให้พี่กินถั่วและ
นั่นไง
พี่และมาและและสองและหนึ่งสองตั้งตุ้งตั้งเต้น
ตึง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 
รู้แล้วเนี่ย
ดีใจอะไรกันเนี่ย แค่นี้ไง
ดีใจยังไง
เป๊ะเลยอ่ะ
หนึ่งสอง
ได้ไหม
เรียบร้อย ตึงตึง
เฮ้ยนี่ไงนี่โอ้ยาได้ได้ปังปังดังดัง คนไปซื้อน่ะเอาไปสักสามสิบเปอร์เซ็นต์ งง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 
เฮ้ย หนึ่งสอง
ติ๊ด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 
รักกันมาก
โอ้นี่พี่เท่งเลี้ยงเนาะ
เดี๋ยวไปกินร้านพี่ส้ม
ดีผมกินสเต็กเนื้อ
พอดีเป๊ะเลยมั้งเนี่ย เหลืออยู่คู่เดียวเนี่ย
ไหนอะลอตเตอรี่ไหน
ลองลองลอง
ไหนอะ
อ้าวลองสิเออ ว้าวดูพอดีเป๊ะ เฮ้ยซื้อแม่นจริงๆเลย
สั่งหนึ่งสองซื้อได้ไหม
หนึ่งสองคู่หนึ่ง
คู่หนึ่งได้ไหม
อ้าว เบอร์อะไรนี่
สิบสองหนึ่งสอง
อ้าว นี่คู่หนึ่ง
อืม
ถูกต้อง แหมพอดีเป๊ะเลย
ตกลงไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
รองเท้ามาหนึ่งคู่
ลอตเตอรี่อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ให้ตังค์ไปห้าร้อยอ่ะให้ซื้อลอตเตอรี่หนึ่งสองคู่หนึ่ง
ก็บอกซื้อหนึ่งสองคู่หนึ่ง
อืม
เออนี่เลยหนึ่งสองคู่หนึ่ง
ไปซื้อรองเท้าแตะมาคู่หนึ่ง
เบอร์สิบเอ็ดผมยังไม่เอาเลย เขาพูดถึงลอตเตอรี่ เอาไม่บอกว่าลอตเตอรี่